มาครับ คลิปนี้ก็อยู่กับคลิปของช่องเลกิตอีกแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูหน้าตา หนึ่งจุดศูนย์ กันนะครับ ไม่รู้พี่แกไปหามาจากไหนนะครับ พี่แกน่าจะซีกับเดฟนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจะมีอะไรมาให้ชมกัน นี่ดูไปพร้อมๆกันเลย โอ้ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้มันเขาทำคลิปแบบน่าจะจาก ศูนย์จุดหนึ่ง มาถึง หนึ่งจุดศูนย์ อ่ะ เอ้ย เออ ศูนย์จุดหนึ่ง มาถึง หนึ่งจุดศูนย์ ถูกแล้วอี <laughs> นี่ อันนี้คือ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็อันนี้ หนึ่งจุดศูนย์ อ๋อ เขาเปรียบเทียบกันอย่างนี้เลย เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งว่ะ เฮ้ย ช่องนี้เขาทำถึงนะ อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ แล้วก็อันนี้ หนึ่งจุดศูนย์ ชุดเขาจะเปลี่ยนเป็นสีออกสีเทานะ จากสีส้ม ต้นหญ้าสูงขึ้นเรียวขึ้นนะครับ สมจริงกว่าเดิม texture แสงอะไรต่างๆ กราฟิก พวกกราฟิกก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะนะครับ เนี่ยอันนี้ตรงก่อนถึงโรงปูน ใช่หรือเปล่า โอ้ ไอ้เหี้ยแม่ง หนึ่งจุดศูนย์ กลายเป็นหินเลย เฮ้ย ข้างบน ข้างบนนี่คืออะไรอะ โบสถ์เหรอ อุ้ย เหี้ยแม่ง ดูดิ เล่นยากนะเนี่ย โอ้โห เป็นหินผาไปเลยอะ อุ้ย อันนี้เป็นชุด ชุดใหม่นะ ชุดใหม่ อันนี้ยังไม่เคยเห็น โอ้ เปลี่ยนสีได้ด้วย อันนี้น่าจะของเดฟตอนที่กำลังทำอยู่นะ พี่แกเป็นเพื่อนกับเดฟหรือเปล่าเนี่ย ไอช่องเนี้ย <laughs> อุ้ย เจ๋งเจ๋ง ใส่ลายได้ด้วย เฮ้ย หรือว่าเดี๋ยว เพจใหม่มันอาจจะแบบมีแพ็กเกจให้เราเปลี่ยนแต่งสีเสื้อลายเสื้อเองก็ได้นะ ผมว่านะ เพราะว่ามันมีแต่งสีปืน แต่งลายปืน แต่งสีรถลายรถมาแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ แต่งลายเสื้อเอง เฮ้ย เจ๋งนะ ถ้ามีอ่ะ แล้วก็แต่งลายเสื้อให้เหมือนพุ่มหญ้า แล้วก็แม่งไปแอบยิงเขาอยู่ในพุ่มอ่ะ ไปนอนยิงอยู่อ่ะ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า <laughs> โอ้ย เขาทำกันอย่างนี้เลยนะ โอ้แม่ง เดฟของเทนะครับ อันนี้คือหน้าจอแบบตอนเขากำลังทำกันอยู่ พัฒนาตัวเกมกันอยู่ โปรแกรมอะไรผมยังไม่รู้เลยนะ แม่งโคตรเก่ง ฝ่ายกราฟิก อ๋อ อันนี้ ศูนย์จุดเก้าห้า นี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นี่ ดูความแตกต่าง หินใหญ่ขึ้น หญ้าก็ใหญ่ขึ้น แม่ง หินมันสงสัยได้น้ำได้ปุ๋ยนะครับ <laughs> โตขึ้นเหมือนกัน <laughs> นี่ อันนี้รถไถ กลับมาแล้วรถไถจ่าถาไง อันนี้จุดสองสองนะครับ ล่าสัตว์ ยังไม่เห็นอะไรแตกต่างนะ ในสโคป นี่ก็เป็นบ้าน ปกติ เอ้ย นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> ผมเรียกไม่ถูก ปกติมันมีนะ แต่มันใช้แบบนี้ไม่ได้ใช่ปะ นี่มีเครื่องบินน้ำบินโฉบด้วย โอ้โห ดูหญ้าดิ แม่ง อย่างหนาแล้วก็สูงด้วยแม่ง ถ้าใครนอนเป็นงูอยู่นะเนี่ยแม่ง ไม่เห็นน่ะ บอกเลยอ่ะ แล้วแม่งพุ่มอย่างหนา ป่าแบบ ทุ่ง ทุ่งหญ้าสวรรณา ไอ้เหี้ยแม่งแบบอเมริกา แอฟริกา <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้โห ดูพุ่ม ดูพุ่ม แม่งเดินเดินในหูช็อกตายเลย เหี้ย ชุบชับ ชุบชับ สนุกแน่ บอกเลยแม่ง หนึ่งจุดศูนย์ อะไรที่ไม่ได้เล่นก็ต้องเล่นนะ <laughs> โอ้โห แม่งดูพุ่มดิ โอ้โห เข้าพุ่มโชว์หน่อย โอ้โห แม่งพุ่มหนาจริง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อยู่ในบ้าน เอ็น พี ซี มีไฟฉาย ย่างเนื้อ โอ้ ทำครัวด้วย มันสมจริงขึ้นนะ นี่ แบบ โอ้โห ตู้อบก็ใช้งานได้แล้ว เตาแก๊สก็ใช้ได้ อันนี้ในสถานีตำรวจ อุ้ย มีคนด้วย นี่โดนสอยไป นี่เจ๋วว่ะ เฮียแม่ง เอ้ย อัน อัน อันนี้ตรงบูทแคมป์ เบิร์นบูทแคมป์ ผมเล่นบ่อย ผมเล่นบ่อย ผมเซียนตรงนี้อ่ะ บี สาม อ่ะ ดูหญ้าดิ เฮียแม่ง เมื่อก่อนเป็นเซียน เดี๋ยวอัพ patch มา สิบเจ็ด นี้เป็น newbie กันหมดครับ เป็น new player role play กันหมด เหมือนกัน เริ่มต้นใหม่เหมือนกัน <laughs> โอ้โห นี่ ดู Boot Camp ดูหิน แบบเนี่ย หน้าผาเขาหินเยอะขึ้นนะ หินโตขึ้นด้วย แล้วหญ้านี่แม่ง โอ้โห โคตรจะหนา เล่นไงอ่ะ โอ้โห ซุ่มยิงกันมันอ่ะ ผมบอกเลยอ่ะ ดักยิงกันมันอ่ะ อย่างเงี้ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ สมจริงขึ้น สมจริงขึ้น โอ้ ดูดิ ต้นไม้หญ้าอะไร texture อะไรมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะ กราฟิกอ่ะ โห แบบเกมใหม่เลยอ่ะ เนี่ย เกมใหม่ของจริงเนี่ย อัพ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ้ย หนึ่งจุดศูนย์ ที่ทุกคนรอกันมาอย่างยาวนานนะครับ นี่ขี่เครื่องบินบินยิงได้รอบทิศแล้วฮัลโหล นี่ยิงข้างหลังได้ เย็ด อุ๊ยแม่งเครื่องบินน้ำติดปืนได้ด้วย เย็ดขี้ ไม่รู้มันจะอัพเพจให้ติดไอ เนี่ยไอ ปืนร้อยนัดเนี่ย ติด เครื่องบินได้อย่างปกติติดได้แค่ อาร์ พี เค เขาเรียกอะไร เอ็ม ทู เอ็ม ทู ผมไม่ได้เล่นนาน โอ้โหอันนี้ chopper เนี่ยดูหญ้าดิ โอ้โหแม่งโคตรสูงแล้วก็มันหนาด้วยนะ แบบซุ่มยิงดักยิงกันมันเลยอะใครเป็นสายซุ่มอะ โอ้ chopper โคตรแรง ดูดูตรงหน้าปัดดิ โอ้โห แม่งโคตรเหมือนจริงอ่ะ มีเข็มไม้ด้วย แล้วก็มีแบบ ไฟบอกว่าเปิดไฟสูงอยู่ แบบไฟทำงานอยู่ ต้นไม้ ต้นไม้แม่งต้นเล็กอ่ะ แอบกันยังไงอ่ะ ฮัลโหล ดูดิต้นไม้แม่งต้นโคตรเลียวอ่ะ ไอ้เหี้ย มันทำต้นไม้ต้นเล็กขึ้นกว่าเดิมนะ เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นตรง บี สอง ตรงแถวล่างสนามบินใหญ่อะล่าง airport อะ ใช่เลย เฮ้ย อันนี้เมืองใหญ่เมืองใหญ่ เมือง ดี สี่ ใช่เปล่า ดูหญ้าดิ อุ้ยมีหุ่นยนต์ เครื่องบินนี่ปกติคนขับมันนั่งมันนั่งอันแรกปะ มันนั่งที่นั่งแรกหรือเปล่า แล้วก็แบบ ใช่ใช่แหละอันนี้มันปรับมาเป็นนั่งข้างหลังคนขับ เฮ้ย เออเข้าท่าเข้าท่า แม่งเล่นยากชัวร์ อันนี้น่าจะน่าจะเป็นแถวโซนเซตที่บินอยู่ นี่ตีลังกาโชว์ไปที่ ไม่รู้ว่า แบบมันจะมีบั๊กอะไรมาเพิ่มไหมนะ โอ้ดูหญ้าดิ เชี่ย แม่งเอ้ย what the fuck พุ่มไม้แม่งหญ้าบนพื้นเนี่ยเหมาะแก่การซุ่มยิงมากนะ อย่างชอบเลย เฮ้ยมันมี frame rate นี่นี่นี่มันมี frame rate ให้ดูด้วยเว้ยด้านบนเนี่ย ด้านบนฝั่งซ้ายอะดูดิ ไม่รู้เขาใช้การ์ดจออะไรนะ แต่ว่าเฟรมมันวิ่งแค่ร้อยเดียวเอง โอ้โหแม่งผู้หญิงหุ่นอย่างแซ่บ หนุ่มเป็นหนุ่มวานเป็นวานเอวเป็นเอวอะไอ้เหี้ย เครื่องบินมัน อ๋อ มีชิลด้วยนะ เปลี่ยนมามีชิลแล้วก็เปลี่ยนเป็นที่นั่งข้างหลังแทนปกตินั่งตรงข้างหน้า อันนี้นั่งหน้ากับนั่งหลังอะผมไม่แน่ใจนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ตกปลา เอ้าหมดแล้วเหรอ อ๋อ หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว นี่ สำหรับใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับเพจ หนึ่งจุดศูนย์ ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรมาอีกผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ